ในคลิปนี้นะครับจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูวิธีการรับทรงผมสุดน่ารักกันครับ กับไอเทมที่มีชื่อว่านะครับ Pink and Blue Cotton Candy วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคกันหน่อยนะครับทุกคนนี่ครับสวยหวานไปเลย และ map ที่เราจะเข้าไปรับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็น map ของ UGC Don't Move นั่นเองครับไปลุยกันเลยครับ โดยวิธีการซื้อทรงผมชิ้นนี้นะครับให้เราไปที่ร้านค้า UGC และเลือกไปที่ทรงผมที่เราต้องการได้เลยนะครับ และตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับจะใช้ถ้วยรางวัลในการซื้อนั่นเองจำนวน ห้าสิบห้า ถ้วยรางวัลนะครับ สำหรับการได้ถ้วยรางวัลของแบบนี้นะครับจะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกัน ในวิธีแรกเนี่ยคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับจะต้องไม่ขยับเลยเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ และเราก็จะรับไปเลยนะครับหนึ่ง win นี่ครับต้องให้เพื่อนๆเราอยู่เฉยๆนะ และวิธีที่สองนะครับให้เราไปทำการหมุนวงล้อนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราออนไลน์ ห้า นาทีนะครับเราจะได้โอกาสในการหมุนเนี่ยจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกัน และเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับถ้วยรางวัลนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้เราหมุนไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีโอกาสได้ถ้วยรางวัลมากขึ้นนั่นเอง และการเช็คถ้วยรางวัลของเรานะครับให้เราไปที่ Leaderboard ทางด้านขวาบนเหมือนเดิมได้เลยนะครับ และกด Leaderboard ออกมาเลยนะ ตอนนี้จะแจ้งว่ามีถ้วยรางวัลอยู่จำนวน สิบสอง ถ้วยด้วยกันนะครับ และถ้าสะสมได้จำนวนเพียงพอแล้วนะครับ ให้เรามากดซื้อไอเทมชิ้นนี้ไปใส่กันได้เลย และคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ไปก่อนละ